I gave you my heart.
โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่ในเกมของ ZEPETO นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคน มาเล่น map กันดีกว่า เดี๋ยวไปสำรวจ map ที่อัปเดตมาใหม่นะครับ ทุกคิดไว้แล้วนะครับ ว่าจะเล่นอะไรนะครับทุกคน โอเค นี่นะครับ เป็นทางช้างเผือกนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเลยดีกว่า เห็นอัปเดตมาใหม่นะครับ อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็แค่นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวกดเล่นไปก่อนนะครับ รอโหลดสักครู่นะครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ก็เออโหลดได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าเกมนะครับอันนี้แมปทางช้างเผือกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนลองไปสำรวจดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี้ก็มีคนยกมือนะครับบ๊ายบาย อันนี้ก็จะเป็นคนสร้างนะครับ ส่วนอันนี้คืออะไร เดี๋ยวเราไปดูอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ไง อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ใครที่รู้ก็สามารถบอกได้นะครับ ว่าเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นบันไดไปเลยดีกว่า ก็จะเล่นยากนิดหนึ่งนะครับสำหรับเกม ZEPETO นะครับ โอเคตกแล้ว คือบางทีเล่นไปแล้วแบบเออคนเข้ามาเล่นเยอะๆอะไรประมาณนี้มันก็อาจจะแหลกนะครับ โทรศัพท์ใครดีหรือว่าเน็ตดีอาจจะไม่เป็นก็ได้ครับ ส่วนของผมที่เล่นเนาะก็คือมันแหลกนะครับ นี่ เดี๋ยวเรารอดูนะครับ ว่าจะขึ้นได้ขนาดไหน โอเค เราขึ้นมาได้แล้วนะครับ ถ้าขึ้นมาได้ก็ต้องเหยียบไอ้ตัวนี้นะครับ เวลาเราตกลงไปก็แบบเออจะได้ขึ้นมาที่เดิมที่เราตกนะครับ ก็จะง่ายหน่อยนะครับ บางทีถ้าแบบเออเริ่มแบบบางแบบไม่มีอะไรประมาณนี้ เราก็ต้องเริ่มต้นเล่นใหม่เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูดวงจันทร์กันสักพักนะครับ นี่นะครับ ใครที่อยากขึ้นมานั่งอยู่ข้างบนนี้ก็สามารถขึ้นมาได้นะครับ นี่ก็จะเป็นท่านั่งนะครับ นั่งแบบเออชิลๆมองดูคนอื่นเขาเล่นอะไรประมาณนี้นะ นี่ไง นี่ข้างล่างนะครับ ก็จะมองเห็นข้างล่างนะครับ โอเคไหมครับทุกคน เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็ขึ้นมาตรงประตูนะครับ ก็จะวาร์ปขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ กดเลยนะครับชึบโอเคแล้วนี่ไงครับ เราขึ้นมาข้างบนที่เดิมที่เรา เมื่อกี้อะครับ นี่เพราะฉะนั้นเวลาใครเล่นก็ต้องเหยียบตัวนี้ไว้นะครับ ไม่ต้องเดินผ่าน เดินผ่านก็ได้ครับ โอเค กดก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ เพราะมันตกง่ายมากนะครับ ดูครับ สีมันคือแบบมันเหมือนกันมากครับ บางทีมองก็เอออาจจะตาลงตาลายอะไรประมาณนี้นะ นี่ดูสิครับ มันมองแบบเหมือนมองแล้วมันทะลุมันเลยเวลากระโดดนะครับ มันก็เลยสับสนทางสายตานิดนึง โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อน เดี๋ยวเรา อื้อหือ แหลกด้วยเมื่อกี้ หรือว่าเน็ตเรามันกระตุกนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ก่อนอื่นต้องกระโดดตรงนี้ก่อน เจ๊บ เอ้ย มีลูกกลมๆด้วยนะครับ อันนี้คืออะไรครับ มันลอยมาอาจจะขึ้นไปเล่นได้นะครับเนี่ย แต่คงยังไม่ดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองขึ้นมาลองดู เนี่ย หลังนี้เราต้องกระโดดลงเหยียบชึบมันก็จะขึ้นได้นะครับ นี่เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนต่อเลยนะครับ อื้อหือ ตกแล้วครับทุกคน <laughs> เมื่อกี้อะไรแวบๆนะ ทำไมมันตกอ่ะ เดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่ โอเค เดี๋ยวเราลองดูนะครับ เมื่อกี้มองไม่ทันเลยนะครับ อ๋อ เราไปดูไอ้แท่งที่มันขวางทางครับ มันก็เลย เอ่อ ทำให้เราตกลงมาข้างล่างนะครับ ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่ากี่รอบนะครับ ถึงจะเล่นได้เนี่ย อันนี้ก็ตกไปสองรอบแล้วนะครับ อาจจะมี สามสี่ รอบ ห้ารอบ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดู ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่อยากขึ้นไปข้างบนนะครับ ของเกมเกมนี้นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง โอเคได้แล้วครับทุกคน เผื่อมันอัปเดตมาใหม่ มันอาจจะมีแบบแบบเออเพิ่มขึ้นนะครับ นอกเหนือจากไอ้ที่มันเป็นบอกไม่ถูกอ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูก่อนดีกว่า โอเค เหยียบตรงนี้กัน นี่ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาแบบ น่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมแล้วใช่ป่ะ หรือว่ายังไม่ได้เล่นนานนะครับ ก็เลยไม่รู้นะครับว่ามันขึ้นมาได้ขนาดไหนกัน ใครที่เล่นก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ว่าขึ้นไปข้างบนแล้วมันเป็นยังไงนะ เคยขึ้นไปหรือเปล่า หรือลองเล่นแล้วขึ้นไม่ได้ อันนี้ผมก็ว่าจะน่าจะใช้เวลานานอยู่นะครับในการเล่นเนี่ย นั่นไง พูดไม่ขาดคำก็ตุ๋ยแล้วนะครับ อ่ะ หาทางก่อนแป๊บนึง มันเหมือนกันไปหมดเลยแบบเนี้ย ก็เลยมองแบบเออยากนิดนึงนะครับ สับสนทางสายตาอะไรประมาณนี้นะ นี่ เวลามองเงี้ยมันตาไหลมากเลยอะ เนี่ย บางทีกระโดดไปคิดว่าเรากระโดดเหยียบถูกมันก็ผิดก็มีนะ มันก็เลยทำให้แบบเออเล่นไปแล้วมันหัวร้อนนะครับ นี่เดี๋ยวเราเหยียบตรงนี้ก่อน โอเค ว่าแต่นี้ก็คือต้องกระโดดข้ามไอ้ ที่มันเป็นแท่งๆใช่ปะ เขาเรียกอะไรอ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้นะว่ามันเรียกอะไรอ่ะ เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ นี่ไง น่าจะต้องกระโดดข้ามตัวนี้นะครับ ยากเลยนะครับ ถ้ากระโดดข้ามนะเห็นปะ เพราะมันคือไอ้ตัวนั้นมันเลื่อนได้ครับ มันเลยกระโดดแบบเออยากนิดนึง ใครที่เล่นแล้วอาจจะรอบเดียวผ่านเลยก็ได้ก็น่าจะมีนะครับ สำหรับผมน่าจะเป็นสิบรอบอะ ดูจากลักษณะแล้ว เห็นไหมล่ะ <laughs> ตกอีกแล้วอะ โอ้โห ไหนลองใหม่ดิ ตกมาสองสามรอบแล้วมั้งเมื่อกี้ เล่นไปเล่นมาก็ลืมนับนะครับ นั่นไง โดนอีกละ อื้อหือ จะขึ้นได้ไหมวันนี้เนี่ย อ่ะ มาลองใหม่ดิ ใจเย็นหน่อยวันนี้ ช่วงนี้ โอ้โห โดนละ <coughs> มันโดนดีจริงแหละ ขอใช้สมาธิสักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน โอ้โห ตกสี่ห้ารอบแล้วเนี่ย โอ้โห ตรงนี้ต้องใช้สมาธิเยอะเลยนะครับ เพื่อกระโดดข้ามตัวเนี้ย และกะจังหวะให้มันถูกนะครับ อื้อหือ เหลือแค่อันเดียวอ่ะ โอ้โห แค่อันเดียวจะผ่านอยู่แล้ว นั่นไง ตกอีกแล้ว <laughs> โอ้โห ตุ๊กตาหมีมาด้วย อ่ะ เก็บไปก่อนแล้วกัน โอเคครับ ในที่สุดก็ผ่านสักที โอ้โห ตกไปกี่รอบเมื่อกี้ลืมนับ <laughs> เกือบสิบรอบอะ โอเค ใกล้ความจริงแล้วครับทุกคน นี่แหละ ไอ้ม่วงๆนี่มันคืออะไรที่มันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย บางทีก็งงอยู่นะครับ ว่ามันใช้ทำอะไร หรือว่าเออสร้างมาไว้เฉยๆหรือเปล่าเนี่ย ลองเหยียบก็เห็นมีอะไรนะ ใครรู้บ้างอะ รู้บ้างก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ อืม ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย งง คนสร้างนี่เออสร้างมาทำไมอะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนต่อเลยนะครับ เดี๋ยวรอตัวไอ้ที่เป็นเนี่ยนะ ลงมารับกัน โอเค นี่แหละ ไป เนี่ย เมื่อก่อนก่อนอัปเดตมันน่าจะมีแค่นี้นะครับทุกคนเนี่ย เคยขึ้นมาเล่นอยู่นะครับ อ้าว ตกกระโดดไม่ถึง อื้อหือ กำละ อืม อืม ถ้าตกอีกรอบ <laughs> โอเค <coughs> ไป กดรับหมีไปก่อน ถ่ายรูปไปก่อนแล้วกัน นี่ อื้อหือ อันนี้น่าจะเป็นคนสร้างนะครับ ของแบบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อแล้วกัน ว่าแต่ทางนี้ใช่ป่ะ โอเค นี่ครับ มีทางแบบเออไปต่อด้วยนะครับ เมื่อก่อนน่าจะสุดอยู่แค่นี้นะครับ ขึ้นมาถึงนี่คือข้างบนแล้ว พอมันอัปเดตมาใหม่ มันก็สามารถเล่นแบบเออเขาสร้างขึ้นมาเพิ่มนะครับ สูงกว่านี้อีกนะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับ ในการขึ้นมา แล้วถ้าเราขึ้นไปสูงสุดของเกมเกมนี้ ไม่ใช่เออสักชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยเวลาเล่นตรงเนี้ยคือมันบางทีมันสีคล้ายๆกันแบบเออทำให้ตาลายนะครับทุกคน ก็เลยเออใจเย็นๆหน่อยเวลาเล่นนะครับ เพราะมันทำให้หัวร้อนครับ ครับว่าแต่ตรงนี้คือเออ มันห้ามชน น่าจะประมาณนั้นนะครับ เพราะเวลาที่เราเล่นมามันคือชนเจ้าเนี่ย ตัวแต่ที่มันเป็นแท่งๆอ่ะ มันก็จะลงไปข้างล่าง ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ แค่หลบมันเฉยๆ เนี่ย อ้าว ตก อันนี้ไม่เกี่ยวครับ วิ่ง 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 ตะเลิด <laughs> วิ่งเลยครับ ก็เลยตกอ่ะ ไหนอยู่ไหน โอ้โห มันสีเดียวกันเนี่ยมองหาแบบไม่เจอเลย ไป ลองมาอีกรอบนึง ขวา ซ้าย แหะ <laughs> โดนอีกแล้ว คิดว่าพ้น โอ้โห เอาอันนี้คือ <laughs> กระโดดไม่ถึง โอ้ หนอ เหมือนจะง่ายนะครับ แต่ตกมา สามสี่ รอบแล้ว ให้มันได้งี้สิเรา อ้าว โดนอีกแล้ว โอ้โห คิดว่าพ้นอีก อื้อหือ อ่ะตก อื้อหือ ขนาดแค่เนี้ยยังตกห้ารอบเลยอ่ะ โอ้โหเราถ้าเจอยากกว่านี้มันจะไปได้ไหมเนี่ย อื้อหือ น่าจะผ่านแล้วนะ โอเค ได้อยู่ อันนี้ก็คือต้องหลบ โอเค เข้าใจละ ต้องรอจังหวะนิดนึง เนี่ยตาลายอะครับ มันมองเห็นตัวข้างล่างด้วย นั่นไง โดนอีกละ อืม โดนดีจังเลยอะ เหมือนแหลกๆด้วยนะเนี่ย โอเค เฮ้ย อย่ายืนดิ อ่า ทำไมเราไม่กดกระโดดแล้วไปข้างหน้านะ อื้อหือ อ่ะ รอจังหวะใหม่ดิ จังหวะนี้แหละ ไป บางทีกดไปข้างหน้าก็ลืมกดกระโดดอะไรประมาณนี้ <laughs> มันก็เลยเออชนอีกละ โอเค อันนี้น่าจะไปทางขวานะครับทุกคนเนี่ย ส่วนทางซ้ายเดี๋ยว น่าจะไม่มีอะไรนะ อืม เดี๋ยวเราไปทางขวาดีกว่า ดูจากลักษณะแล้วฝั่งซ้ายไม่มีอะไรนะครับ ฝั่งขวาเดี๋ยวเออรอไอ้ไอ้นั่นมารับก่อน นี่เนี่ย ก็แค่หลบไอ้เนี่ยครับ หลบให้มันได้ก็พอละ ไม่มีอะไรมากนี่ เดี๋ยว เชฟเชฟนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในการหลบ ไม่มีอะไรเยอะนะครับ นี่แล้วเราก็ขึ้นอันนี้ไป จะได้ขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่ โอ้โห เกือบตก เกือบตก เกือบแล้ว นี่ครับ เชฟ ปึ๊บ นี่ อันนี้ก็ไว้ส่องดูดาว <laughs> นี่ ดาวของราศีต่างๆนะครับเนี่ย นี่ แล้วก็จะมีบันไดขึ้นมาข้างบนนะครับ จุดสูงสุดของเรา จุดหมายของเรานั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ครับ ใครที่ขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ มีบ้างไหมครับ นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็น น่าจะขึ้นตัวนี้ต่อนะครับ เมื่อกี้เราขึ้นมาจากอีกฝั่งหนึ่ง เฮ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย หลงละ <laughs> ไป เล่นไปเล่นมาก็ไม่รู้นะครับ ว่าฝั่งไหนฝั่งไหนละ หลงละ น่าจะเป็นอันนี้แหละครับ ถูกละ ที่มันพาขึ้นไปข้างบนต่อ อันนี้แหละ เฮ้ย เกือบตกอีกแล้ว เหยียบตรงนี้ก่อนเลย ขั้นแรก โอ้โห เอาอันยากมาให้เล่นอีกแล้ว นั่นนะครับ คือจุดหมายปลายทางของเรา ซ้ำกันซ้ำกัน เชฟปึ๊บเอางั้นนั่นไงนั่นไง ตกอีกแล้ว นะอ้าวมีเปิดด้วยโอ้คิดว่าเออแบบชะลอรอจังหวะอะไรประมาณนี้นะ ที่ไหนได้โอ้โห ทางเดินยังเปิดอ่ะ ไม่แปลกหรอกที่มันจะตกอะครับทุกคน อ่ะอีกสักนิดนึงยังไงใกล้ความจริงแล้วเราจะขึ้นไปถึงข้างบนแล้วนะ ใจเย็นๆอึบอึบ จังหวะอือหือ ลอยตัวลอยที่มันวนมาเมื่อกี้อะเสียหลักเลยโอ้โหลืมมองอะมัวแต่กระโดดให้ข้ามสิ่งกีดขวางอะไรประมาณนี้เนาะไอเราก็ลืมเออต้องรอไอตัวที่ข้างบนที่มันหมุนน่ะต้องรอจังหวะเดียวกันคือ จังหวะต้องเป๊ะอะครับ เนี่ยมองดีนะครับจังหวะมันต้องเป๊ะครับ เนี่ยจังหวะต้องต้องอือหือเห็นไหมครับ มันต้องเป๊ะ คือเรากระโดดพอดีนะมันต้องมาแล้วเราต้องเหยียบเป๊ะถึงจะอยู่ได้นะครับ ใจละใจละ เล่นยากก็ตรงนี้นี่แหละ ชึบโอเคโอเคจังหวะนี้แหละอืมนั่นไง เป๊ะไหมล่ะ <laughs> หลังจากที่ตกสามสี่รอบใช่ไหม เอ๊ะเหยียบตรงนี้ก่อนเลย เหมือนเดิมครับอันนี้แต่นี้อยู่ที่ว่าไอ้ตัวที่เราเหยียบจะเปิดเปล่า หรือว่ามันเป็นรอยเราสามารถเหยียบแล้วก็รอจังหวะได้ อ๋อเหยียบได้ครับทุกคน เนี่ยแล้วเราจะรีบไปไหนวะ <laughs> ตกอีกละ ตกได้ตกดี โอเคเดี๋ยวเอาใหม่ เอาอันนี้ตกเองครับ ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรลืมกดกระโดด กดวิ่งไปเลยอะกระโดดแล้วก็วิ่งลืมกดกระโดดอีกรอบนึง เอามาลองใหม่ลองใหม่ จะตกสักสิบรอบก็คงไม่เป็นไรหรอกใกล้ความจริงแล้ว ไม่ใช่ต้องใช้เวลาเล่นในครึ่งชั่วโมงเงี้ยนะเกมเกมเดียวเนี่ยโอ้โห งั้นก็บอกคุณทำแต่ละอย่างเลยทำให้ง่ายๆหน่อยสักสิบยี่สิบนาทีก็ขึ้นได้ข้างบนแล้วอะไรประมาณนี้จะดีมากเลยไม่ต้องเสียเวลาในการ หมดแต่พูด ตกอีกแล้วไหมไหม ขอสมาธิสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน โอเคครับ ผ่านแล้ว เอ้ย อันนี้มันจะเปิดไหมเนี่ย หรือว่าไม่ โอเค ถึงข้างบนแล้วครับทุกคน เดี๋ยววิ่งตามนี้ขึ้นไปก็จะเป็นจุดสูงสุดของเกมเกมนี้แล้วนะครับ นี่ไงครับทุกคน ก็จะประมาณนี้นะ ข้างบนเนี่ยไม่มีอะไรมากมั้ง เนี่ยเดี๋ยวเรากดตรงนี้กัน กดก่อนปุ๊บ เออ นี่ไงครับ อันนี้ก็เข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบ เออ ไม่ใช่แบบลอยอยู่บนน้ำนะครับ เป็นเหมือนขึ้นมาแล้วเป็นแบบ เออ ไม่มีแรงโน้มถ่วงครับ ทำให้ตัวเราลอย เดี๋ยวเราถ่ายรูปไว้ดีกว่า เออ เดี๋ยวไม่มีคนเชื่อนะครับว่าเราขึ้นมาข้างบนได้ <laughs> พูดไปนั่น โอเค <coughs> เซฟไว้ก่อน นี่นะครับ เป็นไงครับ ข้างบนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเหมือนเราว่ายน้ำอยู่ข้างบนนะครับ นี่เห็นไหมครับ ไม่มีอะไรเยอะเลยนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ใครที่เอออยากเข้ามาเล่นก็สามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับ เดี๋ยวนี้อาจจะต้องมีทำคงทำคลิปเยอะอยู่นะครับทุกคนในแต่ละแมปนะครับ ใครที่แบบกระโดดเก่งๆก็ลองมาเล่นด้วยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้ว